และก็ตอนที่หนูนี่อ่ะพ่อถ่ายลงอะไรดีนะคิดก่อน ลง YouTube เลยไหม พ่ออัดคลิปลง YouTube เหรอ
ไม่ได้อาดพ่อถือดูของพ่ออยู่มั่วเอาเล่าต่อพอไอ้นี่เสร็จแล้วยังไงต่ออ่ะ เคารพธงชาติเสร็จแล้วยังไงต่อ
แล้วก็ออกกำลังกายนอกเวทีแล้วก็มา แล้วก็เข้าห้องเรียน
ออกกำลังกายยังไงลูกเดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไปหน่อยลูก ช้าๆเรื่อยๆหนูลองพูดช้าๆชัดๆเรื่อยๆออกกำลังกายยังไงลูก
ออกกำลังกายก็ออกกำลังกายที่ตาไปดูไงออกกำลังกายเหมือนเดิม
ยังไงยืนทำให้ดูหน่อยดิทำเป็นบ้างทำยังไงแบบไหน
จำไม่ได้จำเพลงไม่ได้
พ่อจะได้เอาไว้สอนน้องอ่ะ
จำเพลงไม่ได้เพราะ
เต้นยังไงมันเต้นยังไงประมาณไหน
เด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 แบบเนี้ยแล้วก็มีเพลงกระต่ายเสือกระต่ายแล้วก็สิงโตแล้วก็ จระเข้ แล้วก็ ช้าง แบบเนี้ยแล้วก็ พอเรียนพละจบอะ พอเรียนพละจบที่หนูเล่าไปปักกี้ใช่ไหม พอเรียนพละจบอะก็ขึ้นไปเรียนต่อและ ตอนกินข้าวอะหนูนั่งข้างหน้าเพราะอะไรเพราะหนูเต้นเก่ง ใช่
แล้วก็กินข้าวกับอะไรลูกตอนกินข้าว
กิน ข้าว เกลือ ต้มเล็ดหมู
อร่อยไหม
หนูกินไปหนึ่งคำกับหมูยอ แล้วก็กินข้าวหมดด้วยนะหนูเติมไปสอง จานแต่หนูกินไม่หมดอิ่ม แค่นี้แหละแล้วก็ หนูตอนนอนน่ะหนูหลับปุ๋ยเลย
เล่นเหนื่อย
หลับอมนาฬิกาไปเนี่ยเหมือนหนู รู้สึกว่าหนูอมแบบฝรั่งเหรอหรืออมบ้านอ่ะหรืออมมดอ่ะแล้วพอลืมตาเอ้า ทำไมตัวเองไปอมนาฬิกาเอ้างงเลย เป็นแบบเนี้ย
แล้วตื่นมาแล้วตอนหนูกินข้าวกลางวันเสร็จเขาแปรงฟันไหม
แปรงค่ะแต่หนูเกือบสะดุดแล้วนะตอนนั้นน่ะหนูเกือบสะดุดเพื่อนเพื่อนมาจับคว้าทันน่ะ
หนูต้องระวังสิลูกคราวหลังต้องค่อยๆเดินเนาะค่อยๆพูด
ก้อนหินมันบังหนูแต่หนูก็มองอยู่แต่หนูหันมามองเพื่อนเฉยๆแล้วก็สะดุดเลยเกือบสะดุดแต่เพื่อนมาจับหลังหนู แล้วก็ดึงเสื้อผ้าไปเลย
คราวหลังอ่ะหนูจำที่หนูล้มที่เราเลือดออกที่ฮาร์เบอร์แลนด์ได้ไหม
ลมไม่เลือดออก
ที่ล้มแล้วหน้ากระแทกที่ฮาร์เบอร์แลนด์อ่ะ
แล้วก็เลือดออกตรงนี้เหรอ
ปากเลย
ปากเลยเหรอ
หนูต้องเดินระวังต้องใช่หนูต้องเดินระมัดระวังคราวหลังเนี่ยหนูต้องเดิน
หนูและหนูไปสะดุดอะไร
เดินอย่างนี้ลูกเดินให้ดูทางถูกต้องไหมเวลาเดินเราต้องดูทาง เวลากินข้าวเราต้องดู
ง
ทางทำไมถึงดูข้าวสิ กินข้าวก็ต้องดูข้าว เดินก็ต้องดูถนนถูกต้องไหมไม่งั้นจะสะดุด
ถูก
ถ้าหนูกินแล้วไม่ดูข้าวหนูก็จะติดคอหนู
หนูดูข้าวอยู่แล้ว
เออข้าวมันไม่งั้นเดี๋ยวมันข้าวมันจะก้อนใหญ่มันจะติดคอหนู
หนูค่อยๆเคี้ยวค่อยๆเคี้ยวและหนูไปกลืนมดเยอะมาก
ใช่ เออเขาเรียกว่าตั้งใจในสิ่งที่ทำลูกทำอะไรอยู่ก็ต้องตั้งใจหนูเดินหนูก็ต้องตั้งใจเดิน เข้าใจไหม
ค่ะ
หนูเรียนหนูก็ต้องตั้งใจเรียนหนูเล่นหนูก็ต้องตั้งใจเล่น
เอ้ยตั้งใจเล่นเลย
กินเออต้องตั้งใจเล่นลูกกินก็ตั้งใจกินใช่ไหม ต้องตั้งใจทำทุกอย่างลูก มันถึงจะออกมาดี
แต่ว่าตอนหนูนอนแล้วหนูตื่นมาหนู พับที่นอนน่ะและผ้าห่มอ่ะมันหลุดหนูมองดีเกือบสะดุดและหนูมองดีๆเอา ไม่สะดุดแล้วเพราะว่าหนูมองทางอยู่แล้วก็มองเพื่อนด้วยถ้าหนูมองไม่เห็นนะหนูก็จะไปชนเพื่อน
อืม
แล้วก็หัว
แล้วพอตื่นแล้วทำอะไรต่อ
พอตื่นก็พับที่นอนไง
เก่งมากพับใครคุณครูเขาสอนพับหมดทุกคนเลยใช่ไหม
ใช่ทุกคนเลย
โอ้เก่งมากต้องพับนะ
ใช่ถ้า
แล้วที่บ้านพับไหมที่บ้านพับไหม
ไม่พับ
อ๋อ
<laughs>
อ่า
แต่ครูดุกลัวครูดุก็เคยพับ
อ้าวที่บ้านก็เลยไม่พับ
กลัวไปสาย กลัวไปสายให้แม่พับเองเลย
เอาเหรอแล้วไม่กลัวแม่ดุเหรอ
กลัวไปสาย
อ๋อกลัวสายมากกว่ากลัวแม่ดุใช่ไหม
ใช่
โอ้เหตุผลใช้ได้ใช้ได้เหตุผลฟังขึ้นอยู่เนาะ ต้อง
และ
แล้วคุณครูกับแม่ใครดุกว่ากันนะ
แม่ครู
คุณครูกับแม่ใครดุกว่ากัน
แม่ครู
แม่แม่ดุกว่าใช่ไหม
ครู กับครู
เอาแค่คนเดียวให้เลือกแค่คนเดียวใครดุกว่ากัน
ครู
โอเครู้เรื่องคุณครู
ไม่ใช่ ป๊าป๊า
พ่อนี่นะดุ พ่อไม่เคยแทบไม่ได้อยู่บ้านเลยลูกนานๆทีอยู่ทีจะดุไงอะ
ตัวใหญ่บ้าบอยเว้ย
อ๋อวากวากอะ ขี้โม้ไปเรื่อย
และ
แล้วตอนเย็นเป็นไงบ้างอะพอพับผ้าอะไรเสร็จแล้วเป็นไงบ้าง
ตอนเย็นน่ะหนูเขียนเลข6อยู่หนูเขียนเลข6ไทยแบบนี้
อ๋อใช่ใช่ใช่เขียนแบบนั้นแหละแจ๋วเลย
แล้วก็เลข6ปกติ
อ่าเขาเรียกเลขหกอะไรอาราบิก อือหือ
ใช่และเลข6ไทยตัวม้วนหัววงกลมแบบนี้แบบนี้
อือหือพอเห็นแววที่เออพอเห็นแววที่หนึ่งแล้วเนี่ย
นี่ได้และ ม้วนหัววงกลมอย่างนี้นี่
อ่า
ได้แล้วสองอย่าง
อืมแล้วเพื่อนๆก็เขียนได้ทุกคนเนาะเก่งทุกคนเลยใช่ไหม
ใช่
คุณครูเก่งใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
และ
คุณครูเก่งด้วยนะ
หนู และตอนที่หนูกลั
อืม
บบ้านน่ะตอนที่หนูกำลังมาโรงเรียนน่ะหนูเห็นใครบางคนยืนอยู่ข้างหน้าหนูอ่ะและชุดเหมือนหนูด้วยนะ
อืม อืม อืม
เขาใส่ชุดเนสโกจังอ่ะเหมือนชุดที่บ้านหนูเลยแต่ลายไม่เหมือนกันเพราะลายอ่ะมันเป็นลายอย่างนี้
อืม อืม อืม
เหมือนซอมบี้